กล้องตัก เจ็บ
What the fuck? Oh, what the fuck?
มาเอาเบิ่งครับเลย
¿Qué demonios quieres? Sí. ¿El qué? No sé qué dices. Ya me ha colgado. Parece que ha perdido la paciencia.
ฮะเขียนหืมเขียนใครโทรมาเฮ้มาโก้ใครโทรมาเขียนย่ามา
No sé.
อืมบักอันนี้แซ่บแต่มันเหนียวเหนียวจังไรหรอก อืม ให้กินแล้วพอแล้ว ให้กินแล้วพอแล้ว เออเออเอออย่าดึงแขนแม่สิ จิ้มน้ำจิ้มสามรส <laughs> ให้กินแล้วพอ อืมอืมอืมอย่ากัดสิ
Uno de mis títulos favoritos es Ada. ¡Ay!
มื้อนี้ ยินข่าวว่าทั้งเมืองไทยเฮา คนไอ้ นาซี มันบุกเข้าไป บุกเข้าไปในโบสถ์ เอ้ยในโบสถ์ของคนมุสลิมนะ โบสถ์คล้ายๆว่าพวกมุสลิมเข้าไปละหมาดนะ นาซีไปฆ่า มุสลิมตายสี่สิบเก้าศพ มื้อนี้อยู่ประเทศ ประเทศไอ้ออสเตรเลีย ไลฟ์สดพร้อมนะ จับปืนยิง คือจังคือจังเล่นเกมนี่ไหมไลฟ์สดพร้อม ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก พร้อม ฆ่าตายสี่สิบเก้าศพ พวกมุสลิมเข้าไปเขาเข้าไปเนี่ยไปโบสถ์เข้าไปละหมาดนะอืม ฆ่าตาย สี่สิบเก้าศพ ตำรวจจับได้มือ นาซี อันตราย พวกนาซีนี่ รู้จักว่านานาซีคือหยัง นาซีคิดเลอร์คือจังคิดเลอร์จังซี้นะพวกนับถือคิดเลอร์นะ แบบมักฆ่า คนที่ไม่ใช่คนที่ว่าเป็นคนแบบว่าประเทศของเจ้าของและคนที่ว่า ต่างชาติมันสิฆ่าเบิดพวกนี้อืม หมู่ตำรวจหมู่ที่เป็นตำรวจนะ หมู่ผัวเป็นตำรวจ มันส่งวิดีโอมาให้เบิ่ง อืม ไลฟ์สด อยู่ประเทศออสเตรเลีย เอาจังหรือประเทศเบลเยียมหรืออิหยังบ่เบตโต Es ese chico ese el live Facebook eh, mata persona ese está Australia o está donde?
En la chico mata persona eh, nazi ese live Facebook donde live mata donde Australia เนาะ
Nueva Zelanda, New Zealand.
อ๋อเออประเทศนิวซีแลนด์เปล่าพี่อืมนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ไลฟ์สดขาคนนะไลฟ์เฟซบุ๊กสี่สิบเก้าศพนะประเทศนิวซีแลนด์บ่แม่นออสเตรเลียบ่แม่นเบลเยียมนิวซีแลนด์อะไรเนาะเนาะอิ่มนะคะโอ้ยน้ำจิ้มตามรสเว้ยแซ่บกล้วยสุกจนง่อมหวานหวานอืมหวานเอามาเฮ็ดข้าวต้มแซ่บอืม <laughs> เออแล้วเอออีกเบิ่งสุดที่เลิฟรูบิโอจิสปิโตนะคะเนาะไปละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ